สวัสดีครับผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท โอ ซี อาร์ โอ ซี อาร์ เป็นตัวแทนจำหน่ายรถดัมทรัค XCMG จากประเทศจีนนะครับแต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย วันนี้ผมจะพามาชมการทำงานของรถดัมทรัค XCMG นะครับรุ่น ห้าหกห้าศูนย์ ดี ที เป็นรถดัมรุ่นใหม่ล่าสุดนะฮะของ XCMG สภาพนี้นะฮะก็นำเข้าสำเร็จรูปนะฮะจากประเทศจีน ขนาดบรรทุกนะฮะเฉพาะน้ำหนักหิน ห้าสิบ ตัน เช้านี้ก็กำลังเตรียมรถนะฮะเอาไปวิ่งกองสต็อก ภายในกระบะนะครับ เสริมกระบะมาเรียบร้อย ตัวนี้ก็เป็นฝาท้ายนะฮะ เครื่องยนต์ สี่ร้อยยี่สิบ แรงม้า ขนาดยางนะฮะ พันสี่ขอบยี่สิบห้า ดูแหนบท้ายนะฮะ ขนาดใหญ่ รุ่นนี้ก็เป็นหัวเก๋งรุ่นใหม่ล่าสุด ลูกค้าโรงโม่หินท่านใดนะฮะสนใจรถดัมทรัค XCMG ขนาด ห้าสิบ ตันนะครับ ติดต่อผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท โอ ซี อาร์ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ สอง หก ห้า นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับพบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ